ต้องมาเก็บงานจากน้ำแดงคุณครูลาว โอ้ย คุณครูคะคุณครูตายดีไม่ได้หรอคะต้องมีน้ำแดงตลอดเลยนะคะเนี่ย อือหือ มันน่ารำคาญนะลูกค้ารู้ไหม ต้องเปลี่ยนเสื้อต้องล้างตัวต้อง พาอะไรมากระรุงกระรังไปหมด เฮ้ย จริงๆแล้วพายน่าจะฆ่ามันทีเดียวเลยนะเนี่ย แต่ว่าตาไพตาไพวางแผนไม่ดีว่ะ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างฉันก็รีบเดินมาตรง ห้องอาบน้ำโอ้ย อาบรอบสองแล้ววันนี้ ไม่สิรอบสามรวมที่บ้านด้วย อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวตาไพจะเอาชุดยิมไปซักด้วย หลายคนอาจจะงงนะว่าตาไพถือกะละมังมาทำไม ที่ตาไพถือเพราะว่าตาไพจะ ใช้กับสองคนนั้น ไลมารุกับโอซานะ ทุกคนก็รู้ว่าวิธีไหนครับ เพราะว่าช่วง หลังเลิกเรียนครับ ช่วงทำความสะอาดยีสองคนนี้เนี่ยมันจะอู้มาคุยตรงตรงนี้ครับตาไพก็เลยว่าจะเก็บงานเลย